คุณครับ ผมขอยืมเงินสัก1,000 บาทได้ไหมครับ คือผมจะเอาไปเป็นค่ารถกลับบ้านนะครับ
อะไรเนี่ย หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดี จะมาหลอกแม่ค้าเหรอวะ
เปล่านะครับ คือ ผมเพิ่งกลับจากการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับ แล้วผมก็โดนพวกโจรขโมยโทรศัพท์แล้วก็กระเป๋าเงินไปหมดเลยอ่ะ ผมเลย มาขอยืมเงินนะครับ อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมเอานาฬิกานี่ไว้เป็นประกันก่อนได้ไหมครับ นาฬิกานี่ก็ราคาประมาณ30,000กว่าครับ
ใครจะไปเชื่อ นาฬิกาเดี๋ยวนี้ ก๊อปปี้เกรดเอก็หลักร้อยแล้ว
จริงนะครับ คือผมโดนขโมยกระเป๋าเงินแล้วก็โทรศัพท์จริงๆนะครับ ผมไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ
พี่สาวฉันบอกว่าเขาเชื่อคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ งั้นผมเอานาฬิกานี้ไว้เป็นประกันนะครับ เดี๋ยวผมจะคืนเงินแน่นอนครับ
พี่สาวฉันบอกว่านาฬิกาของคุณแพงเกินไป คุณเก็บไว้เถอะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ คนนี้ใจดีมากเลย ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะกลับมาตอบแทนคุณแน่นอน ขอบคุณครับ
พี่เมยผู้ชายคนเมื่อกี้คือใครอ่ะ
ผู้ชายคนนั้นมายืมเงิน1,000 บาท บอกว่าจะเอาเป็นค่ารถกลับบ้าน
เรารู้จักกันหรอ
ไม่รู้จัก แต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าจะเอามาคืน
เราก็เชื่อเนี่ยนะ บนโลกใบนี้ ยังมีคนหลอกลวงอีกตั้งเยอะแยะมากมายอ่ะ วันหลังก็ช่วยเตือนพี่เมยด้วยว่าอย่าใจดีเกินไปไม่งั้นจะโดนเอาเปรียบ พี่เมยอย่าใจดีแบบนี้สิร้านเราอ่ะลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะนะถ้าให้คนอื่นยืมเงินแบบนี้ พี่จะเดือดร้อนเอานะ เออ นี่ ฉันยื่นเอกสารให้หน่วยงานมาช่วยแล้วนะโครงการนี้เขาจะช่วยพี่ผ่อนเดือนละ5,000แค่พี่เซ็นตรงเนี้ย หน่วยงานก็จะอนุมัติเลย ใช่ อย่างน้อยก็ช่วยให้พี่จ่ายค่าเช่าน้อยลงไหม ดีกว่าจ่ายเต็มแล้วกัน ไปก่อนนะ
คุณครับ ผมเอาเงินมาคืนนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ นี่มันเป็นสิ่งที่ผมต้องตอบแทนคุณอยู่แล้ว เมื่อกี้อะ ไม่มีใครเชื่อผมเลย แต่คุณก็ยังเชื่อผม คุณยังเอาเงินให้ผมอีกอะถ้าเกิดว่าผมไม่มีคุณเนี่ย ผมคงไม่ได้กลับบ้านนะครับ ผมขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ รับไว้เถอะครับ
เฮ้ยเจ้าของร้าน นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ ยังไม่เก็บข้าวของออกจากที่นี่อีกเหรอ
คุณเป็นใครคะ
นับตั้งแต่วันนี้ไปฉันคือเจ้าของที่นี่ ฉันให้เวลาพวกเธอแค่วันเดียวเก็บข้าวของออกจากที่นี่ให้หมดไม่อย่างนั้นร้านเธอได้พังเละแน่
แต่นี่เป็นร้านของพี่สาวฉันนะคะ จะให้ย้ายออกได้ยังไง
นี่ยังไม่เข้าใจเหรอฮะ มีคนเอาที่นี่มาจำนองกับฉัน แสดงว่าที่เนี่ยมันคือของฉัน พูดอะไรของมึงเนี่ยไอ้ใบ้กูไม่เข้าใจที่มึงพูด มึงแหกตาเนี่ยมันใช่ลายเซ็นมึงหรือเปล่า
เออ นี่ ฉันยื่นเอกสารให้หน่วยงานมาช่วยแล้วนะ โครงการนี้เขาจะช่วยพี่ผ่อนเดือนละ5,000แค่พี่เซ็นตรงเนี้ย หน่วยงานก็จะอนุมัติเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
หลักฐานมันเห็นอยู่ตามตาตรงนี้ละวันนี้มึงรีบย้ายข้าวของออกไปเลย นี่ไง คนที่จำนองที่กับฉัน คุณมะเหมี่ยวคุณรีบจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะให้พวกนี้ย้ายข้าวของออกไปภายในวันนี้ ไม่งั้นคุณนั่นแหละที่ต้องโอนเงินคืนผมอะ
คุณบอยใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวฉันคุยเอง
ก็รีบคุยให้เสร็จเลยแล้วกัน วันนี้ผมเสียเวลามามากพอแล้ว
พี่เมยย้ายออกไปเถอะร้านเนี้ยเปิดยังไงอ่ะก็ไม่ได้กำไรอยู่ดีฉันขายร้านนี้ให้กับคุณบอยไปแล้ว โอ๊ย นี่ฉันแค่อยากจะช่วยไหมแล้วพี่จะมาโมโหใส่ทำไมเนี่ย ขายข้าวได้กำไรวันละ100เนี่ย สู้ขายร้านนี้ไปแล้วเอาเงินไปให้ฉันเปิดธุรกิจใหม่ไม่ดีกว่าหรอ เชื่อฉันสิฉันจะดูแลพวกพี่เอง
แต่พี่เมยเปิดร้านนี้มานานแล้วนะ อย่างน้อยก็ส่งพี่เรียนจนจบอะทำไมพี่เนรคุณแบบนี้ พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าใครดูแลพี่มาตลอดอะ
ฉันไม่ได้ลืมแต่ฉันก็กำลังจะช่วยอยู่ไหม เนี่ยแกก็หุบปากไปเลยช่วยอะไรพี่เมยได้ไม่เยอะแล้วจะมาเดือดร้อนทำไมอะ
แต่สิ่งที่พี่ทำมันคือโกงนะ พี่อย่าหลอกให้พี่เมยเซ็นเอกสาร
อย่ามาพูดแบบนี้นะเข้าใจไหมอย่ามาพูดแบบนี้
ก็พี่เมยเปิดร้านนี้มานานแล้วอะทำไมพี่ทำแบบนี้อะฉันไม่เข้าใจอะ
อย่ามาพูดแบบนี้
นี่พวกมึงตกลงกันได้เลยยัง กูไม่ได้เสียเวลามาที่นี่เพื่อยืนดูพวกมึงทะเลาะกันนะ
ร้านนี้ราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ผู้หญิงคนนี้เอง
ไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่จะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องนั้นลองสบตาจะได้ไหมไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่ได้ดีสิ่งเดียวที่มีก็คือหัวใจ